แล้วค่ะไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนไทยหัวใจรักชาตินะคะก็ได้ออกแถลงการไม่พอใจการกระทำของกัมพูชาเป็นการประท้วงเลยลักษณะนั้นแล้วก็มีหนังสือกดดันกองทัพด้วยบอกว่าให้ออกมาแสดงพลังปกป้องศักดิ์ศรีของประเทศค่ะ
ครับ ก็เป็นการไปยื่นที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับโดยกลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติหลังจากยุติการชุมนุมที่สระแก้วแล้วก็ไปต่อที่ทำเนียบรัฐบาลทันที
ค่ะ
โดยที่หน้าประตูที่ทำเนียบรัฐบาลก็มีการอ่านแถลงการประท้วงรัฐบาลกัมพูชาแล้วครับก่อนจะส่งตัวแทนไปยื่นหนังสือประท้วงที่หน้าสถานทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยก็อ้างว่าการนำคนไทยไปขึ้นศาลที่กัมพูชาเป็นการละเมิดสิทธิสัญญาเจนีวาอย่างชัดเจนเพราะว่าเป็นการลักพาตัวไปจากแผ่นดินไทยศาลกัมพูชาจึงไม่มีอำนาจวินิจฉัยส่งเรื่องต่อให้กาชาดสากล
ค่ะ
คือจะต้องส่งเรื่องให้กาชาดสากลเป็นผู้ดำเนินการเท่านั้นนะครับพลเอกปฐมพงษ์เกษรสุขประธานองค์กรอุณาโลมสมาคมทหารผ่านศึกแห่งประเทศไทยก็มีการไปยื่นหนังสือต่อรัฐบาลเหมือนกันเพื่อให้แสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการเรียกร้องนะครับท่านบอกว่าอยากจะให้กองทัพเนี่ยออกมาแสดงพลังเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของประเทศแต่ว่าเรื่องนี้เองนะครับทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับ
ไม่คิดว่าจะต้องมีการ
ท่านพลเอกทรงกิติจักรบาทท่านก็ยืนยันนะครับว่า
ปฏิบัติ ใดๆทั้งสิ้น
ฝ่ายทหารจะไม่ปฏิบัติการใดๆเป็นพิเศษเพราะว่าทหารของทั้งสองประเทศหรือว่าทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
ผมคิดว่าสถานการณ์เนี่ย
ไม่มีปัญหาต่อกันนะครับ
ค่ะ
อย่างที่ทุกคนมองเห็นเนี่ยมันไม่มีอะไรเนี่ย
แต่อย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแต่ว่ากำลังทหารของทั้งสองฝ่ายยังตรึงกำลังในพื้นที่ตลอดแนวตะเข็บชายแดนอย่างเข้มงวดค่ะโดยเฉพาะบริเวณบ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงมีกำลังตชด.ตั้งจุดตรวจตลอดเส้นทางห้ามทั้งคนไทยและก็กัมพูชาสัญจรไปมานะคะทางพลโทอุดมเดชศรีตบุตรแม่ทัพภาคที่2ก็ได้ไปตรวจสอบจุดผ่อนปรนบ้านเขาดินอำเภอคลองหานซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของหลักเขตแดนที่
ครับ
46เพื่อจะประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับกลุ่มชาวบ้านหนองจานที่เขาไม่เห็นด้วยกับเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติก็ยอมรับบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีความเป็นห่วงเรื่องของการค้าขายแล้วก็ความเป็นอยู่ด้วยแต่ว่าหลังจากทุกอย่างยุติลงด้วยดีก็คลายกังวลไปได้มากแล้วค่ะ
ครับ เป็นยังไงฮะ อืม